สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลาน อันยายนงมาอีกแล้วดิ เป็นจังไดน้อโชคดีบ่น้องงวดว่างหัน ยายให้ไปสองศูนย์สองสามสองสี่โชคดีบ่น้อ โชคดีก็ดีใจน้ำเด้อ โชคดีก็ดีใจน้ำให้ไปลางอย่างเดียวสองสองศูนย์สองสามสองสี่ลางอย่างเดียวว่างหัน สิพากันได้อยู่ที่น้อ อันได้ยายก็ดีใจน้ำเด้อ วันนี้ยายฝันอีกแล้วดิ ยายฝันอีกแล้วยายก็สิเว้าให้ฟัง เว้าให้ฟังแล้วเอาไปพิจารณาเบิ่ง ว่าสิตีว่าจังได แต่ว่ายายก็สิตีให้ฟังอยู่ดอก ตีให้ฟังแล้วก็ ไปพิจารณาเบิ่งเอาแต่ว่ายายก็บ่ทันได้โตแต่ว่าได้ได้เป็นปัญหามา ได้เป็นปัญหามาบ่ทันได้โต ยายฝันว่าจังซี่ยายสิเว้าให้ฟัง ยายฝันว่า ในหลวงรอสิบ พระเจ้าอยู่หัวเฮานี่ล่ะในหลวงรอสิบนี่ล่ะ ไอ้ ยู่เก้าอี้มาเก้าอี้เก้าอี้คนป่วยนั่นแหม เก้าอี้คนป่วยแต่ว่าบ่เป็นคือเก้าอี้คนป่วยที่เป็นโค้งๆใหญ่ๆสูงๆเป็นโค้งๆใหญ่ๆสูงๆบัดนี้ ทหารก็นั่ง นั่งอยู่เก้าอี้ให้รอสิบเป็นผู้ยู่ ให้พระเจ้าอยู่หัวเป็นผู้ยู่ ทหารมันแขนเดียวบัดนี้แขนหนึ่งเพิ่นบ่มีมันมีแขนเดียวมีแต่แขนซ้าย รอสิบเพิ่นยู่ทหารมาว่าสิเอาไปเป็นทหารนั่นล่ะแต่เพิ่นมีแขนเดียว บัดนี้ รอสิบเลยยู่มาดิบัดนี้ยู่มาดิบัดเฮ็ด เฮ็ดมือหานี่ออกหน้าจังซี่ เฮ็ดคือผ้าบางนี่แหมแผ่แว่แผ่แว่แผ่แว่ไปจังซี่แหม เฮ็ดมือออกหน้าไปจังซี่รอสิบยู่ไป เห็นมือออกหน้าหานิ้วไปจังซี่ ยกฝ่ามือขึ้นจังซี่ แผ่แว่แผ่แว่แผ่แว่ไปเอา ก็เลยไปยืนเบิ่งก็เลยไปเว้านำเพิ่นอยู่ดอกเว้านำเพิ่นอยู่บัดนี้เพิ่นก็เลยยู่ไปว่าจะเอาไปเป็นทหาร คันเอาไปเป็นทหารนี่เพิ่นมือมีข้างเดียว ข้างหนึ่งเพิ่นว่ามันขาดว่าซั่น มันมีข้างเดียวเพิ่นยกมือแผ่แว่แผ่แว่ไป ยู่ไปไปสิไปไปเป็นทหารนั่นล่ะ บัดนี้ก็ เลยเป็นมหามหายไประยะฝันนั่นก็ได้ยังว่าฝันเนาะฝันมันก็เป็นจังซี่ล่ะคือหนังการ์ตูน <laughs> ฝันเป็นจังซี่เด้อพี่น้องแล้วบัดนี้ยายเลยสิตีเด้บัดนี้ ยายสิตีว่ายกยกมือแผ่แว่นี่ไปทางหน้าก่อนนี่แม่นบ่ ยายตีว่าหา ยายตีว่าหาหามาแล้วหาบ่หนีไปไสว่าหันข้างบนออกหาศูนย์แม่นบ่ ยายตีว่าหาแต่ว่ายายว่าทันฟันธงดิฟันธงนี่มือสุดท้ายพุ่นล่ะ ยายตีว่าหา วันนี้ร้อยสิบยายตีว่าสิบยายตีว่าหาหนึ่งศูนย์ ไปลองเบิ่ง ยายตีว่าห้าหนึ่งศูนย์เดี๋ยวนี้ แต่ว่ายายว่าท่านฟันธงหรอกยายฝันจังซี่ล่ะ เอาไปพิจารณาไปตีเอา ผู้ใดสิตีว่าจังไหนลูกหลานพี่น้องสิตีว่าจังไหนก็ไปตีเอาเด้อ ให้มีโศกมีหมาน ยายฝันนั่น ฝันแม่นเขาว่าไม่ใช่ฝันแม่นไม่ใช่ขังเขาว่า
โอ้ย
ไม่ใช่ขังเขาว่า ว่ามีเวียกมีงานนั่งสวดตะมนต์เขาว่า อันนี้ก็ ฝันว่าจังสั่นล่ะ ไปเตียวเด้องวดว่างหันคือสิพากันหมานอยู่เนาะ งวดนี้ก็ให้หมานอีกเด้อปังปังเลยงวดนี้เด้อเอาตรงๆเลยงวดเนี้ย ตรงๆเลยเดี๋ยวอีกหลายมืออยู่ดอกอันนี้เอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนฝันก่อนมั่วเนี่ย ฝันก่อนมั่วไปพิจารณาเบิ่งก่อน ฝันว่าจังสั่นล่ะฝันว่าเพิ่น เห็นมือแผ่แว่แผ่แว่ทหารเห็นมือไปข้างหน้าจังซี่ อยู่ล้อสิบก็อยู่อยู่นายหลวงเขาก็อยู่อยู่ อยู่ทหารนั่นน่ะอยู่ใส่รถ รถก็แม่นรถอันคือรถรถโรงพยาบาลนั่นล่ะ อยู่ไปจังซี่รถอันคนป่วยนั่นน่ะเป็นสั่นล่ะ มันนั่งเป็นสูงสูงโค้งๆมันว่าเป็นคือรถคนป่วย อยู่ไปแล้วเอามือไปหนาสิ พระเจ้าอยู่หัวเขาเลยอยู่เพิ่นไปว่าจะเอาไปเป็นทหาร ยายก็ตีว่าห้าหนึ่งศูนย์โดดแล้ว เท่านั้นล่ะเด้อฝันจังซี่ล่ะไปพิจารณาเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อลูกหลานเอาเป็นแนวทาง ซื้อลอตเตอรี่ซะมันหัวปีอยู่ ซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งหามันถูกมันถูกก็ดี ยุคโควิด พอมีแนวซอยยายก็มีแต่ความฝันล่ะให้ฟัง หามันถูก ซื้อเบิ่งซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลเบิ่งหามันถูก ให้มันถือเขาก็ได้มาใส่มาสอยมาทำบุญทำทาน
ยายก็ใส่บาตร
ยายก็ใส่บาตรซุมื้อภาวนาคุมื้อ ถือศีลแต่ว่าบ่กินแต่เก๋ล่ะเก๋บ่กิน
อันนี้ไง
ถือศีลกินเก๋บ่ได้มันเมียแต่ แต่บ่แต่บ่กินเก๋มันก็เมียอยู่ <laughs> อันนี้ล่ะเด้อลูกหลานพี่น้องป้องปายเอ้ย
พักเย็น
จังซี่ล่ะ
พักเย็นติ
บอกไปอีกอยู่แม่ท่านพ่อหาที่อยู่
ยายก็ได้ อืม
สามนาทีก็ได้อย่าโดน
ยายฝันนั่น ฝันจังซี่ล่ะมันสิฝันมาอีกอยู่ดอกเพราะว่ามื้อนี้หัวกับวันที่เท่าใดล่ะหึ
วันที่สิบแปด
มื้อนี้วันที่สิบแปดตินะน้อย
เออมื้อนี้หัวกับวันที่สิบแปดมันเหลืออีกหลายมื้ออยู่แหมสิฝันอีกจัก
เดี๋ยววันที่สิบ วันที่
สองเที่ยอยู่ตัว
สามสิบมือไกลๆวันที่หนึ่งก็สิสาธุ
เออแต่ว่าตัวนี้ว่าท่านฟันธงฝันก่อนหมู่จังซี่ล่ะเลขยี่สิบอ่ะ บอกว่าอยู่เทิงฟ้ามื้อนี้ยี่สิบอ่ะ
ยกมือบ่
อันนี้ยกมือหานิ้วจังซี่
หายังอ่ะ
ยกมือหานิ้วแล้วล้อนายหลวงเขาอยู่น้ำก้น
เด้
อยู่เพิ่นไปอยู่เพิ่นไปเอาไปเป็น
รัชกาลที่เก้าข่อยซื้อหาเก้าแล้วข่อย
อันนี้รายการที่สิบ
เด้
เว้ากันกับเพิ่นคัก
รัชกาลที่สิบแล้วนี่
เออได้เว้ากันกับเพิ่นเพิ่นอยู่คนป่วยไปเพิ่นโอ้เพิ่นอยู่ทหารไปนั่นน่ะ
เด้
เออเพิ่นว่าอั่นสิเอาไปเป็นทหารว่าจังซี่แหม
อืม
สิเอาไปเป็นทหารบัดนี้อั่น
มีแขนเดียว
แล้วเพิ่นมีแขนเดียวแขนหนึ่งขาด
ยกมือไปเดี๋ยวยามเหี่ยว
มีแขนแขนขวาขาดเดียวแต่แขนซ้ายมันยกมือแผ่แว่แผ่แว่ไปจังซี่หานิ้ว บัดนี้อั่น ก็เลยอั่นยายก็เลยตีว่าห้าหนึ่งศูนย์ ลองเด้อลูกหลานเด้อคลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อจ้าซื้อเบิ่งให้มันให้โชคๆหมานๆเอารางวัลที่หนึ่งเลยเด้อจ้า
ยายถูกงวดที่เท่าใดแล้ว
ยายถูกงวดที่ห้า มื้อนี้งวดนี้ยายได้หนึ่งหมื่น
<laughs>
งวดนี้ยายได้หนึ่งหมื่นบาท
ซื้อหมด
ยายหมดเงินร้อย
ร้อยกว่าบาท
สามสิบบาทยายได้หนึ่งหมื่น เอ้ยบ่แม่นร้อยสามสิบร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบ
หมดหมดร้อยหกสิบได้หนึ่งหมื่นบาทงวดนี้ยายได้
ก็ถือศีลเด้
กับถืกสินอีกผู้ใดมาขายให้ถืกหมดก็ยังว่าทั้งสินทั้งเสีย ถืกเบิด ยายซื้อลางอย่างเดียวพร้อมนี้ลางอย่างเดียวอันนี้ สามตัวคือสิเป็นบนลองเบิ่งคือสิเป็นบน เอาไปจัดซื้อลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่งโลด
เดี๋ยวเดี๋ยวสิลงคลิปแล้วเนาะ
ห้าหนึ่งศูนย์
เดี๋ยวสิกดไลค์ให้
ห้าหนึ่งศูนย์เด้อจ้าลองเบิ่งเด้อมื้อนี้ฝันมื้อที่แรก
หลังจากงวดวันที่
สองหลังจากงวดวันที่
สิบหก
สิบหกสคหกสี่
สิง สี่
บัดนี้สิเอาเป็นงวดวันที่หนึ่ง กันยา เอาปังๆเลยเอาห้าหนึ่งศูนย์หาต้องมา แต่ว่าบ่ทันได้ฟันธงแต่ว่าฟันธงตีให้ห้าหนึ่งศูนย์แต่ว่า พี่น้องสิตีว่าจังไดแต่ว่ายายตีว่าจั่งซี้ล่ะ
ก็สิฝันอีกอยู่
แต่ว่าสิต้องฝันอีก
เพราะว่ายายลาฝัน
เพราะว่ายายฝันดีฝันดีแล้วก็ฝันแม่นพร้อมนี่บ่แม่นธรรมดาเดะ
<laughs> ยายคนลาฝัน
ยายฝันดีแล้วก็ฝันแม่นเขาพากันเบิ่งกากซากอยู่เดี๋ยวนี้ ผู้ใดก็มาถามว่าฝันไป ฝันไปอยู่หั่นล่ะ เอาคลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อจ้าสวัสดีจ้าลูกหลานขอให้สุขๆหวานๆเด้อจ้า